สมมุติในประเทศขายกันที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ต่างประเทศเขานำเข้ามาแค่
อืม
สิบ บาท มาจำหน่ายที่ไทยยี่สิบถึงสามสิบ
อืม
บาท กำไรก็เยอะกว่าแล้ว
อืม
คนก็ต้องซื้อของถูก เนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นการเปิดโอกาสให้การทำธุรกิจแบบผิดกฎหมายทะลักเข้ามาที่ไทย
อืม
เพราะว่าไม่มีการเข้าไปควบคุมในส่วนของราคาและจะทำให้เกษตรกรเดือดร้อน
อืม
เขาก็บอกด้วยนะคะว่าภารกิจของด่านกักกันพืชเนี่ยก็เพื่อควบคุมการนำเข้าแล้วก็ส่งออก รวมไปถึงการนำผ่านพืชแล้วก็วัสดุทางการเกษตรสำหรับยางพาราเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าจัดเป็นสินค้าต้องห้ามตามพรบกักพืช
อืม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะ ฉบับที่ ห้า แล้วก็พรบควบคุมยางพารา
อืม
อันนี้มีกฎหมายตราขึ้นมาเลยนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไม่อนุญาตให้มีการนำเข้ามาภายในประเทศ ซึ่งผู้ที่นำเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนขับเรือเจ้าหน้าที่ประจำเรือ
อืม
มีความผิดในข้อหานำเข้าสินค้าต้องห้ามมาโดยผิดกฎหมาย แล้วก็จะถูกดำเนินคดีต่อไป
อืม มันทำให้เห็นว่าหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ กรณีที่ เอ่อ เรียกบอกว่าภาครัฐที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ย ทำให้โอกาสเนี่ยหลุดลอยไปเยอะเลย
ใช
กร่ณีกล้ายางนี่ก็เหมือนกัน เมื่อก่อนนี่ถ้าจะพูดถึงเรื่องของยางพาราเนี่ยเขาก็มองมาที่ประเทศไทยมากกว่า ถือว่าเป็นแหล่งผลิตใหญ่ที่สุดเหมือนกันกับเรื่องของปาล์มน้ำมันเนี่ย
อืม ค่ะ
ประเทศไทยก็ถือเป็นประเทศที่ผลิตใหญ่เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าตอนนี้หลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศเนี่ยเริ่มที่จะเขาเรียกว่าปรับพื้นที่ดินของตัวเองนะ
ค่ะ
โละพืชชนิดอื่นออกไปที่ไม่เป็นที่ต้องการตลาดโลกหันมาปลูกปาล์มน้ำมันกันเยอะเลยโอ้
อืมอืม อ่าปาล์มน้ำมันแล้วก็ยางพาราพืชเศรษฐกิจมันมีหลายมันมีหลายตัวที่ไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะปลูก
นั่นแหละ อืม อืม ใช่
โดยเฉพาะยางพารานะคะเขาบอกว่ามีการวิจัยกันว่าในอีก
แน่นอน
สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจีนจะมีความต้องการน้ำยางหรือว่ายางพาราที่ผลิตจากประเทศไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วก็จะทำให้แนวโน้มในเรื่องของราคายางของเราเนี่ยสามารถแตะถึง
อืม
สองร้อยถึง สองร้อย
อืม
กว่าบาทได้ ซึ่งมันเป็นความคือต้องบอกว่ายินดีกับเกษตรกรผู้ปลูกยาง
อา ใช่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการเข้าไปช่วยเกษตรกรด้วยในเรื่องของการจัดสรรพื้นที่ในการทำกิน
อืม อืม
ไม่ใช่มีอยู่ สิบ ไร่ปลูกยางหมดเลย
อืม
อ้าวแล้วนาข้าวอ่ะหายไปไหน
อืม
ข้าวโพดหายไปไหนแล้วปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะกลับมาที่เดิม
อืม อืม ที่กำลังจะให้มองนั่นก็คือมองเรื่องของเมื่อไหร่ที่ประเทศไทยไม่ได้กลายเป็นประเทศเดียวที่สามารถผลิตพืชเศรษฐกิจเหล่านี้ได้แล้ว
อืม
โดยที่ประเทศอื่นสามารถผลิตได้สิ่งอะไรที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ภาคการส่งออกของไทยที่เคยส่งออกได้ในจำนวนมากไง มันจะถูกแชร์ในตลาดโลกแล้ว
ค่ะ อืม อืม
นั่นแหละคือปัญหาที่ประเทศไทยต้องระวัง ต้องเร่งหาแนวทางในการบริหารจัดการให้เรียกว่าให้มันลงตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของสินค้าล้นตลาดนั่นแหละเรื่องใหญ่
ใช่แล้วอ่ะพอมันเยอะอะไรที่มันแห่เทกันไปทำมันก็จะเยอะเกินไปใช่
อ่า ใช่มันกระจายออกไม่ได้ไงใช่ไหม
อ่ะอย่างข้าวเนี่ยบางเอ่อเมื่อสักประมาณช่วง
อืม
สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าคุณตรีนปางได้มีการตามข่าวนะเขาจะบอกว่าแถบอีสานเนี่ยตอนนี้นาข้าวแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะเขาหันไปปลูกยางกันเยอะเพราะเขาบอกว่า
อืม อืม อืม
ปลูกยางเนี่ยน้ำยางขายทีกิโลนึงเนี่ยร้อยกว่าบาทจะสองร้อยอยู่แล้วได้เยอะกว่าข้าวแล้วข้าวตอนนี้เริ่มมีปัญหาอะไรรู้ไหมคะ
ได้เยอะกว่าข้าว อืม อืม
มีการลักลอบนำเข้าข้าวจากต่างประเทศ
อีกแล้วโอ้โฮ
กัมพูชาค่ะ ใช้รถต่อวันเนี่ยสองร้อยกว่าคันไปขนเข้ามาที่ไทยแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคาข้าวที่ไทยเนี่ยเริ่มจะตกต่ำแล้วนะเพราะอะไรเกษตรกรก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะตอนนั้นเนี่ยมีการตั้งสต็อกไว้กันที่ห้าล้าน
อืม อืม อืม
ห้าล้านตัน
อืม
แต่จริงๆเนี่ยบอกเกษตรกรว่ามีการกระจายออกไปเยอะแล้วแต่ความเป็นจริงกระจายไปแค่หลักแสนเท่านั้นเองแล้วก็มีข้าวค้างสต็อกอยู่สี่แสนเอ่อ
อืม อืม
สี่ล้านกว่าตันเนี่ยมันจะไม่ให้ทำให้ราคาตกได้อย่างไร
อืม อันนี้แหละคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างเรื่องของข้าวเปลือกเห็นไหม
อืม
วันก่อนอยุธยาม็อบชาวนานี่ออกมาเรียกว่ามาปิดกั้นหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
อืม ปิดถนน
โอ้โห เขาบอกว่าตดรถติดกันทั้งเมืองเลยแค่เรื่องของข้าวเปลือกราคาตกต่ำเรื่องเดียว
อ่า อันนั้นเขา คือข้าวเปลือกที่อยุธยาทันทีที่มีการปิดถนนเนี่ยสายเอเชียเดือดร้อนกันหมดเลยนะคะเขาแต่แล้วอยุธยาเขาปลูกข้าวกันเยอะก็ต้องเห็นใจเขาด้วย
ใช่ ใช่ อืม ถือว่าเป็น เป็น เป็นต้น ต้นแหล่งเขาเลยไงเรื่องของการผลิตข้าวอ่ะ
ใช่ใช่ อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งในส่วนของการปั่นราคากล้ายางที่สูงขึ้นที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นเพราะโครงการของรัฐบาลหรือเปล่าที่
อืม
มีการให้ปลูกส่วนปลูกต้นกล้ายางเพิ่มขึ้นในแถบอีสานเออมันมันเป็นการตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะคะก็เก็บไปคิดดูว่าสาเหตุมาจากอันนี้หรือเปล่าแต่ก็ให้ใจเย็นค่ะเดือนพฤษภาคมนี้น่าจะซื้อในราคาที่ถูกลงได้
อืม อืม อ่ะ อืม อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับข่าวสาร ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันหรือว่าปากท้องของพี่น้องประชาชนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็มีข้อมูลให้ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยอย่างเรื่องของหอมเนี่ยแน่นอนเดี๋ยวจะมาคุยแคะกันขยายความเรื่องของช่องทางและแน่นอนนะคะ
ค่ะ อ่า ช่องทางในการส่งออก
ผู้ที่สนใจในเรื่องที่จะมาร่วมในโครงการ K-Market ตลาดเกษตรดาวเทียมในการที่จะมาพบกันแมทชิ่งกันระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายเราจะยินดีที่จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้ก็สามารถติดต่อผ่านได้ที่รายการ
ค่ะ อืม
K-Market นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะคะ แล้วก็ ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก ค่ะ แล้วก็ยังมีอีเมลด้วย
ค่ะอีเมลนะคะก็ส่งมาที่
ค่ะ
news นะคะ n e w s นะคะ at k station dot t v นั่นเองค่ะหรือว่าใครที่ต้องการจะติดตามรายการย้อนหลังหรือว่าข้อมูลต่างๆที่เราจะอัปเดตให้ได้ทราบกันก็ติดตามที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคสเตชัน ดอท ที วี นั่นเองค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะคะ
เอาละค่ะ ช่วงหน้าพบพี่แต๊ะแน่นอนนะคะ
ค่ะ
กับเรื่องหอมนะคะ จะเป็นยังไงทิศทางสดใสแค่ไหนพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ค่ะ
พบกับช่วงที่สองของรายการ K-Market นะคะ ตลาดเกษตรดาวเทียมค่ะ แน่นอนนะคะว่าช่วงนี้เราจะมาพบกับผู้ร่วมรายการของเราอีกท่านหนึ่งที่จะมาเป็นประจำในช่วงนี้ ต้องบอกว่าเป็นเกสประจำเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ แม่แตะพี่แตะนั่นเองนะคุณปริยาพันธาทองค่ะ ก็มาในนามของผู้จัดการสหกรณ์แพร่เอ็กซ์พอร์ตวันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลในเรื่องของหอมแดงอย่างที่บอกไปนะคะ มีตลาดสดใสยังไงเราไปพบกับพี่แตะกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่แตะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่า มาเป็นประจำนะคะคุ้นหน้าคุ้นตา
ก็แน่นอนนะคะแหมก่อนที่ ก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องหอมแดงเช็คเรื่องของพริกล่าสุดครั้งที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะตอบกลับมายังไงบ้าง
ครั้งที่แล้วนี่นะคะ ปรากฏว่าเราคุยกันเรื่องพริกเสร็จแล้วเนี่ย มีผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้โทรศัพท์เข้ามาในรายการของเรา แล้วก็ถามบอกว่าเขาพร้อมแล้วที่จะทำเรื่องของพริก เขาพร้อมแล้วที่จะปลูกพริกนะคะ
อืม ค่ะ
และปรากฏว่าอยากจะบอกทุกๆท่านเลยว่า เราก็จะบอกทุกท่านที่เป็นแฟนคลับเรานะคะ บอกว่าเราจะจัดรายการขึ้นอีกรายการหนึ่งเรียกว่าเกษตร Executive
อืม
นะคะซึ่งเราจะนำนักวิชาการและผู้ที่มีความรู้
อืม
ผู้ที่เป็นกูรูในเรื่องของพริกเนี่ยมาบอกท่านก่อนที่ท่านทั้งหลายจะเตรียมตัวปลูกพริก
อืม
อืม
ค่ะ
ว่าควรจะปลูกพริกชนิดใดนะคะติดตามรายการนี้ได้เลยค่ะนะคะว่าเขาท่านจะมาบอกอาจารย์เนี่ยจะมาบอกว่าพริกไหนที่เหมาะสำหรับภูมิภาคไหน
อืม ค่ะ อา
นะคะ
อืม
ปลูกแล้วจะออกช่วงไหน ความต้องการของตลาดต้องการพริกแบบใดปลูกยังไง
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ให้อาหารมันยังไงนะคะได้มาตรฐานแบบไหน
ถูกต้องค่ะ
โอ้ ดีนะคะเป็นราย้การที่ต้องจับตามองเลยอีกหนึ่งรายการ
ได พอจากรายการนั้นนะคะ พอจากรายการนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีอีกหนึ่งรายการ พอหลังที่อาจารย์บอกว่าท่านจะต้องปลูกพริกชนิดนี้ ยังมีอีกหนึ่งรายการที่ท่านควรจะติดตามก็คือ ห้าสิบสอง สัปดาห์รู้เพื่อรวย
โอ้โฮ ชื่อรายการก็อยากจะดูนะคะ
นะคะ รายการนี้นี่จะบอกเลยนะคะว่าเริ่มปลูกจะต้องขุดยังไงดินจะต้องบำรุงรักษายังไง
ค่ะ ค่ะ
สามวันสี่วันต้นพริกจะขึ้นขนาดไหน ติดตามรายการเรานะคะ
อืม ค่ะอา
อืม
อีกสองรายการนะคะ
ช่วง ช่วงไหนศัตรูพืชจะมาต้องเตรียมรับมือยังไงโอ้
อืม คือต้องบอ
ใช่ค่ะ
ดีจริง
กว่าทั้งสองรายการเนี่ยเป็นความร่วมมือในการประสานข้อมูลกับทางด้านของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองนะคะ
ๆ ค่ะ
ก็จะเป็นคณาจารย์นักวิชาการนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของพืชผลทางการเกษตร
อืม
ประจำม.เกษตรศาสตร์เนี่ยแหละก็จะมาให้ข้อมูลใช่ค่ะ
ค่ะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อ่า มาให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ปฏิบัติตัวยังไง
เมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันสองคนนะคะช่วงที่พักกันไปเนี่ยพี่แต๊ะเขาบอกฟังคุยกันเรื่องของน้ำมันปาล์มเรื่องของปัญหา
ค่ะ น้ำมันค่ะ
ใช
ต่างๆแล้วอยากจะ
่ค่ะ
เห็นบอกว่าจะไม่ทานของทอดแล้ว
ขอแสดงความเห็นนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็เห็นน้องต้องคุยกันบอกว่าน้ำมันมันขึ้นราคา พี่ก็นั่งคิดบอกว่า เอ๊ะ ทำไมน้ำมันขึ้นราคา เราก็น่าจะหยุดกินของทอดกันสินะ
อืม
ค่ะ
คะ เราไม่ต้องกินของทอด เพราะกินของทอดแล้วมันจะอ้วนอีก
ค่ะ
อืม
เราก็เลยอยากจะชวนว่าไปกินของที่มันปิ้งปิ้งย่างย่างหรือไปกินพวกที่มันต้มต้ม้
อืม ต มๆอืม
เออ ที่จริงเราน่าจะกินไข่ต้มแต่
ที่บอกว่าที่บอกว่าจะชวนนี่คือจะจะชวนหรือจะบอกนายกอดีตนายกชวนหรือเปล่าคะ
จะบอก บอกท่านด้วยค่ะ
จะเชิญชวน
อ๋อค่ะ
จะเชิญชวน
จะเชิญชวน
อืม
อ่ะเขาบอกว่านึกถึงคำพูดของนายกชวน
อืม
ใช่ท่านนายกเชิญ
อดีตนายกชวนเคยพูดว่าไงนะคะตอนนั้น
บอกว่าถ้าน้ำมันมันแพง เราก็มาหาของกินที่มันปิ้งปิ้ง
อืม
ย่างๆ
ย่างย่าง
อืม
นะคะเสร็จแล้ว
เหมือนใครนะคุณอนุโนไทยบอก
ดีต่อสุขภาพ
มันมันเป็นวิธีทางออกแบบ เอ่อ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ตอนนั้นไงที่มีปัญหาเรื่องทางด่วนขึ้นราคามากๆ
อ่า
ก็แก้ปัญหาไม่ได้ประชาชนก็ร้องเข้ามาว่าช่วยทีเนี่ยเพราะว่าไปทำงานเนี่ยมันสายคือถ้าไม่ใช้ทางด่วนเราก็เดือดร้อน
อืม อืม ลำบาก ใช่
ก็บอกถ้าเขาขึ้นราคามากๆ ก็กดดันเขาแบบนี้สิ ถ้าราคาทางด่วนขึ้นก็ไม่ต้องขึ้นทางด่วนเอาแล้วจะสร้างทำไม <chuckles>
เอา แล้วจะมีทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะ
มาช่วยชวนไปกินไข่หน่อยอ่านหนังสือพิมพ์ไข่แพงอีก
ไข่แพง ค่ะ
โอ้โห ลำบากนะคะตอนนี้
ไข่แพงเนี่ยจริงๆพี่ตาเอ่อคนที่เลี้ยงไข่เขาก็ไม่ได้เขาบอกว่าตอนเนี้ยคนน่ะจะมองว่าคนที่เลี้ยงไก่ไข่เนี่ย
ที่จริงตอน
อืม
ได้กำไรจากการไข่ราคาแพงไม่ใช่นะคะไปสังเกตดูเลยค่ะว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ตอนนี้เลิกกันไปหลายรายแล้วเพราะเขาบอกว่าต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันสูงไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่ายารักษาโรคเนี่ยแพงมากแต่มันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถซื้อในราคาที่ถูกได้
อืม อื มๆนั่นแหละ
แล้วเขาก็ขายในราคาที่ถูกกว่าได้แต่พวกเราเนี่ยโดนขายในราคาแพงก็ถูกประชาชนว่าเขาก็บอกว่าเห็นใจเราด้วยตอนนี้เราทนคำด่าทอไม่ไหวแล้วเลิกดีกว่าทำอย่างอื่นดีกว่า
อืม อืม คือตอนนี้นะก็เป็นที่รู้กันนะว่ามีกลุ่มผู้ผลิตรายใหญ่ที่เขาสามารถที่จะทั้งเลี้ยงไก่เองได้อาหารที่มาเลี้ยงไก่เขาก็ผลิตเอง
อืม อืม ผลิตเองอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเขาผูกขาดไปละ
ค่ะผูกขาดแล้ว
กับตลาดทั้งหมดเนี่ยคนที่เป็นเกษตรกรรายย่อย
แล้วรายย่อยเนี่ยก็ ไม่มีอาชีพแล้วตอนนี้อืม
ตายไม่อยากจะบอกเลยว่าใครก็รู้ๆกันอยู่ก็คือกลุ่ม
ก็เดี๋ยว อ่าไม่เป็นไร
อ่ะแค่นี้พอ
ค่ะ
สหกรณ์
ค่ะ
แพร่
สหกรณ์แพร่เอ็กซ์ปอร์ตมาพร้อมกับหอม
กลุ่ม สหกรณ์แพร่เอ็กซ์
กลุ่ม
อ่ะ
ปอร์ต
ว่าด้วยเรื่องของหอมวันนี้ทุกครั้งที่พี่แตะมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามากับพริกเป็นผู้หญิงร้อนแรงมานี่ก็ยังร้อนแรงอยู่เป็นหอมหอมนี่เอาก่อนเลยถามเลยว่าประเทศไหนเนี่ยต้องการทำไมเราถึงมานั่งพูดเรื่องหอม
หอมแดง อืม อืม
บอกคุณน้องก่อนนะคะว่า
ค่ะ
หอมเนี่ยที่จริงนะคะ ประเทศที่ผลิตหอมในที่ผ่านมานี่ที่ผลิตหอมแล้วเป็นคู่แข่งของเราที่สำคัญก็คือประเทศอินโดนีเซีย
อืม
อื
อืม
ม
นะคะ แต่โชคดีหลังจากที่อินโดนีเซียประสบปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอากาศใช
โชคดีของเราใช่ไหมคะไม่ใช่
่
ค่ะ
โชคดีของอินโดนีเซีย
โชคดีของเรา ใช่ เพราะเขาปลูกพริกไม่ได้เนี่ยหอมเขาก็ขาดด้วย
ค่ะ
อื
อ่า
ม
แล้วนอกจากอินโดแล้วนะคะ ก็ยังมีประเทศอินเดียอีก
อินเดียนี่เขาก็ปลูกได้นะ
อืม
ใช
ที่ทราบ่มา
ปลูกได้
เมื่อก่อนเราเห็นไหมหอมที่ลูกเม็ดใหญ่ๆอ่ะ หอม
ค่ะ
อืม
แขกหอมแขกอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ปีนี้ไม่ได้กินแน่
ค่ะ
เพราะว่าเขาเนี่ยขาดแคลนมาก
เขาก็เลย
ขาดแคลน
นะคะ
ต้อง
ห้ามส่งออก
ต้องห้ามส่งออกแล้วเขา
อื
อืม
จะต้องหันมาซื้อหอมเนี่ยจากประเทศไทย
ม คือต้องเพิ่มด้วยนอกจากจะส่งออกไม่ได้แล้วต้องเพิ่มอีกเพราะว่าเขา
ใช่ต้องนำเข้าแล้ว
ต้องนำเข้าปริมาณผู้ทานเขาเยอะไงคะ
เรียกว่า เอ่อปริมาณการบริโภคในในประเทศเนี่ยสูง
ใช่ๆเมื่อเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะอินเดียนะดิฉันได้มีโอกาสได้รู้ข้อมูลในส่วนของประเทศอินเดียมาเขาบอกว่า
อืม
เป็นเรื่องที่ฝ่ายค้านนำไปตีรัฐบาลเวลามีการประชุมเลยนะ
อืมอืม
บอกว่า
ๆ
หอมเนี่ยมันเป็นพืชสำคัญของคนอินเดียที่ไม่ว่าจะเป็นคนที่จนที่สุดไปจนถึงคนที่รวยที่สุดก็ต้องบริโภคนั่นก็คือหอม
อืม คือในอาหารเขาแทบทุกชนิดนะอย่างพวกซุปหรือพวกแกงกะหรี่อะไรพวกนี้เขาก็จะใช้หอมทั้งนั้น
เขาต้องมีใช่ อาใช่ คนตะวันออกกลางหรือว่าคนที่เป็นในส่วนของชาติอาหรับนี่เขาก็ทานกันเยอะ
อืม ประเทศที่ปรุงอาหารด้วยเครื่องเทศเนี่ย
อาเยอะๆน่ะ
จะต้องใช้
ใช้
ใช่
ใช่
เยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ประเทศที่อาหารปรุง และดิฉันอยากจะบอกข่าวดีแก่ผู้ปลูกหอมนะคะ ว่าหอมในประเทศไทยเนี่ยมันปลูกแค่สองภาคเองค่ะ
ค่ะ
คือภาคเหนือบ้านดิฉันเอง แล้วก็บ้าน
และภาคอีสานบ้าน
อีสานของบ้านของคุณอรุโนไทย
ค่ะนะคะยิ้มค่ะ
ค่ะ
ยิ้มยิ้มรับยิ้มรับ
แต่อีสานจนเยอะอะค่ะ
ปีนี้จะไม่จนแล
ไม่จ้นแล้ว
ว ไปแอบดู
แต่จริงๆแล้วที่ทราบมาเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเรื่องของหอมที่ทะลักเข้ามาจากทางภาคเหนือเหมือนกันใช่ไหมคะ
ปรบมือ
ใช่ค่ะ
อืม
และตอนนี้เนี่ยทางอีสานกับทางเหนือเนี่ยเวลาหอมเนี่ยมันเก็บเกี่ยวเนี่ย
อืม
มันไม่มันมันไม่ได้ชนกันเลยตอนนี้หอมอีสานจะหมด
ค่ะ
พออีสานหมดก็จะขึ้นมาทางเหนือ
ค่ะ
อื
เหนืออา
นะคะแล้ว
ม
สลับกัน
อีสานฮะอีสานที่ผ่านมาเนี่ยทางอีสานเองก็หาใช่น้อยหน้าไม่ เขาขายหอมจากไร่มาเนี่ยหอมที่เขาหอมจากสวนมาเนี่ยเขาได้กิโลละสิบเก้าบาทยี่สิบบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นประวัติการมากเลย
อืม
ตามจริงคนปลูกหอมนี่จะได้จากไร่มาจริงๆนี่
ค่ะ
นี่คือราคาปัจจุบัน
ประมาณ สี่ห้าบาท สี่ห้า บาท คือออกจากไร่มาณขณะนี้เนี่ยชาวไร่เองคนปลูกหอมเองเนี่ยจะต้องได้ราคาอยู่ประมาณ สิบเก้า บาทถึงยี่สิบ
นี่คือราคาหน้า
บาท
อืม
สวนหน้า
หน้า
ค่ะ
ไร่
สวนนะคะ
หน้าฟาร์ม
อืมอ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมามัดแล้วก็แขวนอีกนะคะ
ค่ะ
อืม
มัดแล้วแขวนอีกเนี่ยเพื่อจะให้น้ำหนักเนี่ยหรือให้ให้ที่มันที่มันร่วงๆเนี่ยหลุดไปนะคะ
น้ำหนักมัน
แล้วก็ให้น้ำหนักของของหัวหอมเนี่ยมันสมบูรณ์ลงมาข้างล่างประมาณ
อ๋อ ค่ะ
อืม
อีกสักสี่ห้าวัน
หมายถึงหมายถึงหมายถึงมัดไว้อย่างงี้แล้วก็แขวนแบบนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้มัดแขวนเขาเรียกมัดแขวนใช่ค่ะ
อืม
มันจะต้องแห้งมากน้อยแค่ไหนอะคะพี่ต๊ะมันถึงจะจำหน่ายอ๋อ
เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสิบวัน สิบ วันพอแห้งแล้วเนี่ยเขาก็จะมาตัดตัดแต่งนะคะ
ค่ะ
โดยเอาเอาไอ้ตัวตรงนี้ออกนะคะเอารากออกแล้วเหลือแต่หัว
ราก เอารากออกอ่าเหลือ
อืม
นะคะ
เหลือหัว
อืม
เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางอินโดเขากำลังสั่งเข้ามา
แล้วก็ไอ้ตรงใบใบ อืมต้องการ
ปีนี้อยากจะบอกผู้ปลูกหอมทั้งหลายว่า ความต้องการของต่างประเทศที่ต้องการหอมจากประเทศไทยประมาณ ห้าหมื่น ตัน
อืม ต้องบอกว่าเป็น
อืม
ไม่ใช่น้อยๆ
หอมประเภทไหน มัน มันมีชื่อพันธุ์ของมันไหมคะ
ค่ะ
หอมแดงเนี่ย
หอมหอมแดง เอ๊ะ หอมแดงมีชื่อพันธุ์หรือเปล่าคะเนี่ยไม่มีมั้ง
อืมเท่าที่ทราบมา
น่าน่าจะ